พระจะมาแล้วไปใส่บาตรกัน
วันนี้วันเกิดป๊านะคะ เป็นพี่ชายแสนนี้ก็ต้องเสียสละให้น้อง Birthday to you.
ฉีกเลยนะอันนี้แหละที่ข้าวสวยบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ป๊าเหรอวันนี้วันเกิดป๊านะป๊าจะไปปลุกเด็กๆไปใส่บาตรกัน ไปเลย ดูสิ ตื่นหรือยังพี่ปั้น พี่ปั้น พี่ข้าวปั้น ลุกแล้วใส่บาตร
For you.
ฮัลโหล ฮัลโหล อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คนสวย ใส่บาตรกันเร็ว ไปไหม โอ้โอ้อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ใส่บาตรไหมคะ ไปใส่บาตรกันไหมคะ วันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้มันเกิดใคร โอ้ย โอ้ย เก่งมากเลยไป
รู้สึกคอ
หนูขี้คอ หนูขี้คอ โอ้ยรัดคอป๋า พระจะมาแล้วไปใส่บาตรกัน โอเคเหรอ อ้าย
ป๊าป๊าก็ใส่บาตรสิ
อึ๊บ ก็เดี๋ยวป๊าหวีผมให้ข้าวสวยก่อนไง ไปแปรงฟัน เป็นไรคะ หนาวเหรอ ไปแต่งตัวเร็วๆๆๆๆๆๆ
ด้วย
พระมาหรือยังพี่ปั้น ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะเราต้องใส่แมสด้วยนะ นี่เรามีอะไรมั่ง
อ่า
มีข้าว
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
อ่าแกงส้ม
แกงส้ม
นม
นมดัชมิล แล้วก็แบรนด์วีต้าเบอร์รี่ สกัดเข้มข้น
Okay.
พระมาหรือยัง
นี่ไงฟ้ามาแล้ว
น้องเสร็จหรือยัง
น้องยังไม่เสร็จ
พระมาแล้ว
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
น้องไม่ทันเลย มาแล้วมาแล้ว
มีคนมา
แมสล่ะคะลูก แมสอยู่ไหนคะ
นึกว่ารอใส่ขาออก จะรอทำไมอ่ะกว่าจะ
อาใส่แมส
ถ้า
พระสองลูก
อีกลูกอ่ะ
สอง
อีกสองวัน
โอ้นี่ใส่เสื้อสี่ขวบ
ฟ้า ฟ้าก็สองขวบกับ
นี่ของป้า สี่สิบสี่ ของข้าวสวยอะไร
สี่ขวบ
เฮ้ยเรามีเครื่องอันนี้ด้วยนะ เนี่ย เขาเรียกว่าเครื่องฟอกอากาศแบบพกพา
ไอ้เจ๊
Space Air โฟร์
วิ่งเล่นวิ่งเป็น วิ่งเล่น วิ่งเล่นวิ่งเล่น
งั้นก็ต้องออกไปใส่ข้างนอกอีก
แค่นี้แหละจะไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอกมัน คนมันเยอะ มันเป็นภาวะเสี่ยงแล้วใส่แค่นี้แหละโอเคไหม
ไม่ต้องเข้าบ้าน
ไม่ติดเล่นเหรอ วิ่งเล่น
ใช่
เช้านี้เราจะกินอะไรดี เฮียกินอะไร
ไข่ลวก
เฮียบอกว่าจะกินไข่ลวกข้าวสวยกินอะไรคะ วันนี้กินอะไรคะจะกินอะไรเช้าเนี้ย ของป้ากินกาแฟ ฮะ
เย็นนี้เราจะกิน เค เอฟ ซี
กิน เค เอฟ ซี อ๋อ
ไม่ใช่มันคือ เค เอฟ ซี
Nope เหรอ
ปันกินอะไร
แล้วจะเลี้ยงอะไรป๊าป๊า วันนี้จะเลี้ยงอะไร
ก็เลี้ยง เค เอฟ ซี ไง
เลี้ยงอะไรนะ
ไหนว่าจะกินหมูกระทะ กินหมูกระทะดีกว่าพี่เป็นอยากกินหมูกระทะตั้งนานแล้วนะ สรุปว่า
กิน
<laughs>
ไม่มัน
โอเค
ตัดผ้าสุนน่ะ
เดี๋ยวเราเข้าบ้านกัน
มาเนี่ย
แล้วเจอกันตอนค่ำ สวัสดีรอบสอง
วันนี้วันเกิดป๊านะคะวันนี้อย่ารอค่ะจะเป่าเค้กกับพร้อมป๊ากันเลย
<laughs> ตอบเค้กพร้อมป้าเหรอวันนี้วันอะไร
วันเกิดป๊าครับ
เหรอ
ใช่
วันที่เท่าไหร่
วันที่
นึกนาน
ติ๊กตอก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 กรี๊ดหมดเวลา
เรียนหนังสือยังไงเนี่ย
โอ้โห
ลืม
แล้วปวดจากกลายเป็นลูกเลย เขามีอะไรให้ป้า
โอเคคุณบอก
ก็คือโทร ก็คือ
โทรอะไรซื้อโทรศัพท์ให้ป้าเหรอ
ใช่โทรศัพท์ไอโฟนใหม่ เป็นยี่สิบสอง
นาฬิกาไอโม่ แซด หก สีม่วงเหรอ เขาสวยอยากได้เหรอ
ใช่
นี่ใส่เสื้อเหมือนกันเลยเหรอ ไหนดูสิ
ใช่
อันนี้ที่ป้าซื้อให้ใช่ไหมคราวที่แล้วใช่ไหม
ใช่
คนคนธรรมดา
อ๋อ
ที่หนูเป่าเค้กช็อกโกแลต
อันนี้อันนี้กี่ขวบ
สี่ขวบ
แล้วของป้า
สี่ สี่สี่สี่
เก่งมากค่ะ
ป๊า
วันนี้เรากินอะไรตอนเย็นเรากินอะไร
ตอนหนู ป๊าค่ะ เนี่ยตอนหนู ตอนนี้แก้ของพี่ป้าหนูบอกว่าพี่ป้าหนูยังมาแล้วและหนูบอกว่าเป็นพี่ชายสายนี้ก็ต้องเสียสละให้น้อง
บางอย่างพี่ปันไม่เสียให้เพราะว่านั้นพี่ปันจับฉลากได้พี่ปันไม่
คือ
พี่ปั้นไม่ค่อยเสียสละให้น้องเลย
ให้ อันหนูจับฉลากได้อันนั้นอันนั้น
ฟังครับไปเอากรรไกรแม่หน่อย
ได้ครับ
พี่ป้าไม่ยอมเสียสละให้น้องเลยเรากินจิ้มจุ่ม
น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
ฮะ
น้ำจิ้มพันท้ายแสนอร่อย
น้ำจิ้ม
ไม่ได้เข้าค่าโฆษณานะคะ
สุกี้กวางตุ้งของพันท้าย
นะ
ปันเอาที่คีบมา คีบอันน้อยอ่ะ โอ้ยดึง
หนูเอาเองหนูเอาเอง
ว้าว
ใส่ ไป
มีตับ ลูกชิ้นของเด็กๆมีหมูด้วยโอ้โหเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยข้าวสวยกินให้หมดนะลูก
เอ๊ะถึงข้อพี่ปันแพ้
หมดอยู่แล้ว
คืออะไรอ่ะ
โอ้โหทำอะไรเนี่ย
ตีไข่
ว้าวได้หรือยัง
ต้องจับข้างนึงเดี๋ยวมันหก
อะไรนะคะ
ต้องจับข้างนึงเดี๋ยวมันหก
อ๋อต้องจับข้างนึงเดี๋ยวมันหก ใครสอนเนี่ย
แม่
เหรอโอ้โห แม่สอนด้วย สุดยอดเลยทำให้พี่ชายกินอ่ะ ทำให้พี่ชายให้ป๊ากินเหรอคะ
เทลงไปในนั้นได้ปะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเทใส่นี่ค่ะ
เอาให้มันสุกวันไข่อ่ะ
โอเค ได้แล้วได้แล้วอ่ะเทหน่อย ได้หรือยัง
เออนั่นแหละ ขอตั้งหน่อยเอามาเติม
กินสุกี้เหรอ
สุกแล้วสุกแล้ว
หิวหรือยังคะ
ทุกคน
หิวหรือยัง
หิวแล้ว
โอเคไปกินกัน
Okay.
ของเยอะ
อืม เดี๋ยวจัดการเบคอนเสร็จก่อน
แม่ หนูอยากเอาเบคอน
โอเคเดี๋ยวให้แม่ใส่ให้นะ
แม่ต้องใช้อันนี้นะ
ลูกชิ้นจะตาย ลูกชิ้นค่อยๆตายไปทีละตัวทีละตัว
หนูจะเอานี้ให้แม่ส่วนนี้พี่ปั้นก็ต้องกินแบบหนู โอเคเดี๋ยวร้อนไง แม่พี่ปั้นชอบกินเผ็ดอยู่พี่ปั้นร้อนไง อร่อยปะน้ำจิ้มนี้ แม่เดี๋ยวปั้นมันหก ยำยำยำ ได้ทำอะไรฉันเนี่ย เราจะถ่ายรูปให้ฉันนะ
นี่คือไส้กรอกเราจะมาลองชิมกัน อืม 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 โอเค รสชาติโอเค
น่ากินใจเยอะแม่กินหมดแล้ว ป้าก็กินหมดแล้วพี่ป้าก็กินหมดแล้ว
ชิ้นสุดท้ายตึง อืม
ยำยำ
ทุกคน ไส้กรอกมันไม่ยอมให้ปั้นงับดูดิ อ่ะ ปั้นงับมันไม่ได้เลยไส้กรอกมันมันไม่ยอมให้ปั้นนับ งับ งับ กัดแล้ว มันจะอร่อยมันจะเละ นี่เจ้าของวันเกิด อือฮึ เออเขาเสียปิดไฟแล้ว
โอ้มีเซอร์ไพรส์ให้ป๊าด้วยเหรอ
ให้คุณพ่อมาเป่าค่ะ
หนูจะเป่าเอง
เออให้หนูหนูหนูขอพรกับป๊าก่อน
ให้ป๊า
Happy birthday
Day to you เอ้ยเอ้ย
Happy birthday
เดชูยู
เอ้ยเอ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Day to you
ขอบคุณนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงกลับคืนไปทุกๆคน ปลอดภัยจากเชื้อโควิด โอเค
เค
อ่า
เอ
หนูขอเป่า
ขอให้ปะสุขภาพแข็งแรงอ่ะ
ขอบคุณครับ
หนูเป่าให้
อ่ะอาอาเป่า
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้
น้ำลายไม่ไหล
ไหลละ
ป้าใช้มือเป่าเอาไง ดีไหม
อ้าวเค้กสวยไหมคะ
อันยา
สวย
ฝีมือใครคะ
มือแม่
ฝีมือแม่
อันนี้เป็น
เค้กอะไรคะ
เค้กอะไรคะเนี่ย
เค้กปีโป้
เค้กวุ้น
เค้กปีโป้เหรอ
เค้กอะไรคะ
เค้กปีโป้
เค้กปีโป้
อ๋อเค้กปีโป้เหรอคะ
กินหอมมาก
มาเดี๋ยวป๊าจะ
พ่อตัดเค้กแล้วค่ะ
จะเอาเฉพาะกินก่อนเนาะ
เอาเฉพาะกินอ่ะ ความเด้งแบบ
สุดยอดไปเลย อันนี้
ของใคร
สีส้ม เดี๋ยวป๊าจะให้พี่ป้าน
ใช่พี่ป้านชอบสีส้ม
ว้าว
งามพะยะค่ะ
สวยงาม
และนี่คือความ
อันนี้ครั้งแรก ครั้งแรกเลย
นี่คือความเด้งของมัน
อ่า
เด้งมากๆ
เดี๋ยวป๊าจะใส่จานเดียวกันนะของแม่กับของข้าวสวยนะส่วนของข้าวหอมอดกินเพราะว่าเราอยู่คนละที่ อ้าว อันนี้สีแดงอันนี้ของของข้าวสวย
เย็บ มี
เดี๋ยวเราใช้ช้อนนะลูก
สี แหละ มีสีเหลืองด้วย
ว้าว แจ๋วเลย
ของแม่สีขาวไม่ใช่เหรอ
โอเค
หนูจะให้แม่มากินด้วย
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อ๋อ
เจอกัน
นี่เค้กวันเกิดป๊าที่แม่ทำใช่ไหมเนี่ย อ๋อซุ่มทำกันเหรอเนี่ย
แล้วลองกินดู เนี่ยของสีม่วงของสีชมพูของสีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษว่า
เวท
red
อร่อย
อร่อย เป็นไงเป็นไงบ้าง
ว้าว
ก็ เฮ้ย
Happy birthday
เป็นแบบ ไอปิโป้มันอร่อย
ว้าวอะไรเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
โอ้โห ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเรามาช่วยน้องแกะดีกัว่า
ขอบคุณนะคร บ
ไม่เคยเห็นอะไรกล่องใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
เหรอ
กล่องนี้พอไม่ใช้แล้วก็
แกะเลยนะแกะเลยนะแกะเลยนะ
แกะเลย ฉีกเลย
ฉีกเลยนะอ่าลูกฉีกหมดแล้ว
ฉีกเลย
อ๋อ
ไม่วางไม่วาง
อ้าว ดูสิดูสิดูสิ ดูสิมันคืออะไรเนี่ย
น่าจะเป็น
ข้าวสวยรู้ไหมมันคืออะไร
ถัง
อันนี้เหรอที่ข้าวสวยบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ป๊าเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่
เสียดายถ้ามีเจ้าหอมอยู่ด้วยคนนี้แก่เลยเนี่ยช่วยกันแกะสามคนพี่น้องเลยเนาะ
Okay.
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ น่าจะมีหลายหลายกล่องนะเนี่ย
ใช้มือแกะนะ
ฮะ เล่นมุกอะไรกับป๊าวะเนี่ย
ไม่รู้สิ ว้า
ว้าว มันคือ
คืออะไรคะ
เครื่องนอน ลิเวอร์พูลโอ้โห
เหมือนผ้าขนหนูฟ้าเลยอ่ะ
เนี่ยมันเป็นชุดเครื่องนอนลิเวอร์พูลเพราะว่าป๊าชอบลิเวอร์พูลเดี๋ยววันนี้ลิเวอร์พูลเราจะลงแข่งด้วยนะ
แต่ว่า
อ่า
ทำไมมันเหมือนผ้าขนหนูของป๊าเลยอ่ะ
ใช่ป๊าก็มีผ้าขนหนูด้วยของแท้นะ
ไปผ้าขน
ด้านเนี้ยก็เป็นของแท้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ป๊า
มีปลอกหมอนสองใบ หมอนข้างสองใบแล้วก็มีผ้านวมผ้าปู หกฟุตโอเคขอบคุณคร
และนี่คืออะไรอ่ะ
ั บ
เนี่ยเพื่อนเพื่อนอยากได้ที่น้องคบปูของป๊าไหม AllRiceFAMILY กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มาคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอแค่สองไลค์พอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจู๊
จุ๊บไปยัง
จะปังกัน
อืม
นี่เนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
สัตว์ประหลาด
โอ้โห แข็งแรงมากเลยโอ้โห โอ้โห
ข้าเหมือนซอมบี้มากเลย
โอ้โหจะไปไหนคะเนี่ย จะไปไหนเนี่ยโอ้โหเชื่อป้าขนของขวัญเหรอคะ
ป้า ป้าคนได้ไหม หนูถืออันนี้ขึ้นไป
โอเค
หนูลืมกินเค้ก กินปิโป้สิ